ครับวันนี้เราพามาพบกับ Isuzu D-Max Highlander สามจุดศูนย์ ปี สองพันเจ็ด รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบๆตัวรถกันนะครับ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เจ้าของใช้น้อยมากเลยนะครับ ไมล์อยู่ที่แสนแปดนะครับ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง หน้าท้ายเดิมๆนะครับ บอดี้สีสวย เราไปดูในตัวรถกันนะครับ ก็จะเป็นภายในตัวรถนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ นี่ครับ เหมือนใหม่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ารถกันนะครับ จะเป็นด้านหน้ารถนะครับ หน้าเดิมนะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพจรถนะครับ ดีแม็ก สี่ ประตูนะครับ สามจุดศูนย์ Highlander ปี สองพันเจ็ด นะครับ เกียร์ธรรมดา ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนประมาณ เอ่อ หกพันหกร้อย ถ้าสมมติลูกค้าสนใจนะครับ โทรสอบถามเข้ามาได้เลยหรือทักเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่สะดวกมาเรามีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ ส่งรถได้ทุกที่ที่มีทางนะครับ